สวัสดีพี่น้องอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่แม่นพาพี่น้องมาชมสวนเด้นะครับ นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นะครับ มาเอาช้างขึ้นรถครับพี่น้องนะครับ เบิ่งจักโตนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปละสอง สาม นะครับ 16 นะครับ ทั้งหมด ช้างขึ้นรถแล้วครับผมนะครับ รถแห่เจริญศิลป์ นะครับ อาจารย์เราก็ เร่งงานให้คือกันครับพี่น้อง เราก็เร่งงานให้คือกันนะครับ เพราะว่ามันสิได้ใช้รถก่อนวันที่ 22 นะครับ จั่งสิได้ไปเฮ็ดระบบสีอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ ทำสีแล้วก็เดือนธันวานี่ เริ่มงานวันที่ 4 เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็สิมีแก้ไขกันไปนำครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ามัน ตู้มันขึ้นไม่ได้ มันก็มีตัด มีแต่ง เพิ่มเติมนะครับ ตัดแล้วก็จั่งสิได้เชื่อมใส่ใหม่ล่ะพี่น้องนะครับ เพราะตู้มันเข้าบ่ได้นะครับ
น้อง แล้วครับผม ดูนั่นเตือน เห็นบ่มีพวก
ตู้ เบสครับนะครับ เครื่องปั่นเฮานะครับ ขึ้นเรียบร้อย นะครับ ภายในก็บ่ทันแล้วเรียบร้อยปานใดครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า นะครับ เฮาก็ประมาณนี้ก็สิมืดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องปั่นนะครับ หม่องนี้ก็สิใส่ เครื่องปรุงนะครับ อุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นเบิ่งข้างบนก่อน นะครับ เหลือหลายแนวเด้อพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ บ่แม่นแล้วส่ำนี้เด้ นะครับ ข้างบนนี่บ่แม่นแล้วส่ำนี้ นะครับ นี่ นะครับ เฮาต้อง แล้วนี่ก็สิได้ไปใส่ไฟใส่อิหยังอีกพุ้นเด้พี่น้องนะครับ ยัง <laughs> บ่แม่นจบส่ำนี้นะครับ ส่วน เพดานข้างบนนี่ก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้ย ก็เป็นตาหัวน้ำเข้าหาเนาะ แนวใดเนาะ ต้องได้แก้ไขยังไงนี่ ตัวนี้นะครับ น้ำเข้าแท้ๆ พี่น้อง ลักษณะ ฝนตกรั่วแน่ๆ มันคือขบอยู่ข้างนอก มันคือบ่อยู่ข้างในเนาะ อันนี้คือภายในครับ มันจะได้เก็บรายละเอียดแบบใดอีกแน่ มันมืดแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่า อันนี้สวยอยู่เด้ งามอยู่งามอยู่นะครับ VIP นี่งามอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเปิด นะครับนี่นะครับ เจริญศิลป์นะครับ อันนี้คือภายใน เจริญศิลป์ครับผมนะครับ อันนี้คือภายในนะครับพี่น้องเบิ่งภายในนะครับ พี่น้องเบิ่ง ภายในรถแห่เจริญศิลป์ นะครับส่วน อุปกรณ์ เครื่องแต่งนะครับเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ทาง ดูแลให้นะครับ เครื่องปรุงเครื่องเสียงนะครับ แต่ว่าหม่องนี้คือเป็น <laughs> เดี๋ยวต้องได้แก้ไขกันใหม่ ครับ จริงๆตะเข็บมันน่าจะอยู่ข้างใน นะครับ อันนี้ตะเข็บมันออกอยู่ข้างนอกไหมพี่น้อง ฝนตกมากก็ลงรถไปแล้ว <laughs> อันนี้คือภายในนะครับให้พี่น้องเบิ่งภายใน นะครับเนี่ย เจริญศิลป์ ก็ โอเคอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเดี๋ยวว่าพี่น้องลงไปเบิ่ง เดี๋ยวบันไดเนี่ยก็สิได้เฮ็ดใหม่อยู่เป็นตะลุงยาก <laughs> เดี๋ยว นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องปั่นนะครับตรงนี้ก็จะ ใส่ อุปกรณ์ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นติดแอร์นะครับใส่เครื่องปรุง นะครับเพื่อบ่ให้มันร้อนนะครับระบายอากาศ นะครับ อ๋อนี่นะพี่น้องนะครับ
ยังไงครับท่านผู้ชม ไป พอสไลด์ออกมา
เสียกออกมาพี่ เบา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 
พอ ดำลง เอา
ขึ้นรถแล้วครับนะครับ
ว้ายเมื่อแต่ชายคนนี้เหรอครับ อย่าปากออกมา เห็นแบบนี้เฮ้ยอยู่ถามคนกับใต้แวบใต้แวบเดี๋ยวนะ
ช่างขึ้นรถครับผม <laughs> พี่มงเอารถตู้เราออกหน่อยพี่ เอารถตู้ออกหน่อยครับ
สองแตกเลย
บรรยากาศครับพี่น้องครับ นะครับ ก็ เพิ่นก็เลี้ยงงานให้ครับนะครับ อาจารย์ช่าง ครับมื้อวานนี่เพิ่นก็ มีงานนะครับว่าสิเข้ามามื้อวานเพิ่นมีงานแห่นะครับ มีงานแห่ก็เลย บ่ได้เข้ามานะครับ ก็เลยเข้ามาวันนี้ เอาโมดูลกลองมาส่งแล้วพร้อมนะครับ โมดูลกลองมาส่งแล้วพร้อม
เรียนตู้ชุดเนี่ย ไปพุ่นอีกหน่อยนึง ตู้ใต้
อันนี้คือเปิดตู้ โชว์นะครับ สไลด์ นะครับ
ช้ำช้ำ งั้นไปพุ่นหน่อยนึง เด็กกินเลยเด็ด
ยามจอดเล่นครับพี่น้องนะครับก็สิได้ เปิดฝาออก <laughs> จริงๆอ่ะคือผมต้องการเปิดเพื่อที่ เปิดพับไปด้านหลังเลยนะครับ แต่ว่ามันได้แค่นี้นะครับ
เรียนไปชุดเลย
มันได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็เอาซ้ำนี้ เอา นะครับ อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเอง เนาะนะครับ เราบ่ได้เฮ็ดเองก็ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ ช่างเพิ่นว่าได้ส่ำนี้เราก็ เอาส่ำนี้ส่ำเพิ่น นะครับ เดี๋ยวมีโอกาส มีหม้องใดแก้ไขได้เราก็จั่งสิค่อยไปแก้ไขนะครับ ความต้องการคือบ่ต้องการให้ฝานี่ออกมาโชว์เลยนะครับ ต้องการเพื่อที่ว่าเปิดพับไปให้สุดเลยนะครับ พับไปสุด ด้านหลังเลยนะครับ หรือถ้าบ่สุดด้านหลังเลยก็ให้มันขนานกับรถเลยก็ได้นะครับ แต่ว่านี่มันบ่ขนานกับรถนะครับ ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเฮ็ดเองบ่เป็นครับพี่น้องนะครับ อาศัยช่างเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ตู้สไลด์นะครับ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับยามจอดเล่นเราก็สไลด์ขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับ โอ้กว้างอยู่เด้พี่น้องนะครับ กว้างอยู่กว้างอยู่นะครับ เปิดออกเวทีก็สิกว้างอยู่นะครับ นี่จริงๆจริงๆนี่คือต้องการ ที่จะเปิดพับมาให้กับให้ชิดฝั่งนี้ได้เลยนะครับ แต่มันเปิดมาบ่ได้นะครับ เปิดได้ส่ำนี้ ขึ้นรถแล้วนะครับ ช้างขึ้นรถนะครับ วันนี้นะครับ นี่อาจารย์เราก็ควบคุม <laughs> เร่งงานให้ครับ
เฮ็ดโอมันบ่แล้ว
มื้อนี้เฮ็ดโอ <laughs> เร่งงานให้คือกัน
วันก็โอฮอด2 ทุ่ม
ผมยังบ่รู้เดะนี่ว่าอันรถผมนี่ตู้จักใบ <laughs>
โอ้ มันต้องใส่16ดอกคุณว่าทางละใส่ดัง บ่ได้ใส่หน่อยดิ
อา ให้อา
ใส่พอดีน่ะ8ตู้
คือให้อาจารย์จัดให้เลยนะครับ อาจารย์เลาดูแลให้เลยนะครับ ขึ้นรถแล้วครับนะครับ วันนี้นะครับ ช้างขึ้นรถครับผมมื้อนี้นะครับ เต็มระบบครับนะครับ ของอาจารย์สร้างเรานะครับ เต็มระบบนะครับ ครับพี่น้องนะครับก็มื้อนี้ มาติดตามนะครับความ พร้อมนะครับ เพื่อที่สิไปงานแล้วนะครับ เจ้าภาพก็สบายใจได้ ทันแน่นอนนะครับ อยากได้ power ใหม่เพิ่นแหมว่าสิมาแอ่ว power ใหม่เพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่าของเจ้ามันอันดอก21ใส่บ่ได้เดี๋ยวมันสิ มันรับกันบ่ได้เพราะว่าไอ้ power ใหม่เพิ่นมัน เว้าบ่ถูกอธิบายบ่ถูกคือเอิ้นคือไอ้ลำโพงที่เราเอาไปนี่มันรับ power ใหม่เพิ่นบ่ได้ นะครับ รับ power ใหม่เพิ่นบ่ได้นะครับ อยากได้ power ใหม่ power เอาเราก็เอาส่ำนี่ล่ะ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ระบบชอช้างคือเก่านะครับ ของอาจารย์ช้างนะครับ สบายใจเลย บึ้มๆแน่นอนครับนะครับ วันที่21 21เพิ่นสิเอาไปส่งให้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้จริงๆอะมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมานอนท่าเอานะครับ ว่าสิมานอนท่าเอาให้พี่มงคลมานอนท่าเอา เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยววันที่21สิเอาไปส่งดอก เราไปท่าอยู่โดมวันที่21เพิ่นเอาไปส่ง เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ครับฝากติดตามครับรถแห่เจริญศิลป์นะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากวันที่22นะครับ เอาไปใส่งานก่อน นะครับ หรือว่าคิดก่อนอาจจะบ่ใส่นะครับ อาจจะไปส่งให้เพิ่นเฮ็ดเลยย้านบ่ทันงานวันที่4นะครับ วันที่4งานเจ้าภาพ นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้งามที่สุดล่ะไปงานแรกนะครับทั้งสิติดไฟทั้งสิเฮ็ดสีนะครับ ถือว่าเป็นงานเร่งแหละช่วงนี้พ้อกันคลิปต่อไปครับฝากติดตามครับ สวัสดีครับ